In there and get me the required
สวัสดีครับอยู่กับผมรายการ WEAREROCK แล้วนี่คือเกม Payday สอง กับคุณโดเรมอน เริ่มแล้วมาชมกันเลยครับ
Get into the store. You know what to do. Let's get those jewels.
เตือนไปดีครับมึงเงินตำรวจอยู่หน้าโดเรมอนมาดิโดเรมอนโดเรมอนอยู่ไหน
ครับ
นี่ครับโดเรมอนครับเชียร์หมู
ผมดู
สวัสดีเพื่อน
ด้านด้านหน้าให้
ตามไหม
ครับใครจะหนีผม
ทางไหนดีทางไหนดี
ดูให้ ไปปล้นเลยครับ
โอ้รถแลมโบกินี่แม่งอย่างสวยอยากได้
ปล้นเลย ใส่หน้ากากเลย
ใส่หน้ากากเลยเหรออย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
ไหมพี่
ใส่เลยไหมใส่เลยไหมหน้ากาก
ไม่รู้
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
โอเคโอเค
ใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตคนเยอะแล้วย้าย
All right, let's get some.
ไอ้สัตว์
Down on the ground! Time to break a little.
ใส่หน้ากากเลยเดมอนใส่หน้ากากเลย
Stay down! Everybody stay down!
เฮ้ยฆ่าคนผิด
Stay down!
Stop it!
ตำรวจมาไอ้สัตว์
Don't kill civilians.
โอ้ย
Get on the ground!
แฮกแฮกแฮก ไอ้สัตว์ซีโฟใครเอาซีโฟมา
I got contact!
เร็วรีบ เข้าไป
The van had to leave. He'll be back soon at another location.
หนีกันทั่ว บ้านทั่วเมือง
That's the stuff. Get it to the van.
เปิด นี่คือการไฮเจ็ค
Don't get stupid now, people.
ตู้นี้
Don't act dumb. Everybody stay put. Don't act dumb.
เดมอนไปตู้เซฟหลังร้านดิเซฟมีตู้เซฟไหมแต่นี้
มี
ไปเอาไปเอาเลยไปเอาเลยเซฟเซฟ
กูนะเอาตั้งนานแล้ว มีแต่มึงอะทำอะไรไม่รู้
เก็บเก็บเก็บเพชรในตู้อยู่
Stay down! Stay down! Everybody stay down!
อันนี้ไม่เก็บมาเยอะแยะเนี่ย
Stay the fuck
Let him have it.
Fucking stay down! No, stay down! Stay down! Stay the fuck
Stay down, people. Dallas, come with me. Move it.
นี่ดับพ่อเหรอ
I said stay down. Don't act dumb.
โห
Everybody stay down. Everybody stay put. Don't want to say it again.
Come with! Don't move!
สวยมากไอ้สัตว์
Follow me! Down! Get the fuck down!
เดี๋ยวว่าอยู่กันไหน
Come with!
นี่ไง
ตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟเสียเข้าก่อน
Come with!
ตัดตัดตัด ตู้เซฟแม่งร้ายว่ะ
Keep drilling, you piece of shit!
นี่ยกนี่เลย
ช่วยกูขนหน่อยดิ
แล้ว
มันยังไม่หมดเลยนะ
ไปไว้ไหน
กูไว้ตรงนี้แหละตรงตู้เซฟ
โอเคไว้แล้วไว้แล้วทางไว้แล้ว
ไม่ใช่ข้างล่างมันยังมีอีก
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
You kill civilians like this, we're gonna lose
โอ้
อยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมไป
all our cash paying cleaner costs.
ข้างล่างไงเป็นกล่องเพชรกล่องอะไรก็ไปเอาสิ
ทราบทราบเหี้ยนายเต็มเลย นอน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  โอ้ยโอ้ย เออมึงมาทำไม โอ้ย มันจะถือดาวไหม โอเค เหี้ยพี่โลพี่โลนั่นชุบนั่นชุบมา
คุณมินเก็บไปผมไม่เก็บเอง
โอเคโอเค กันได้ เก็บไปแล้วการตัวแล้ว แม่งชุบไอสัตว์แม่ง
ทีมแม่งเวลน้อยๆแล้วมันก็เล่นซะด่าเนาะ
แต่ละคนแม่ง
That's our van coming back. Get ready, he's coming in.
กันด้วยผมเก็บกระเป๋าก่อน
เร็วๆเอาได้อีกใบแล้วไปแล้ว ไปแทงมาแทง
ข้างไปหนึ่ง แฟตแฟต
Transport's here. Get the bags to the van.
แฟตโอ้ย มองไม่เห็นทาง เห็นบ้านผมอยู่ไหนเห็นทางไหม
ลงไปเถอะ
มองไม่เห็นทางอ่ะ
มาเอากระเป๋าด้วย
พังพังพัง
ปล่อยคนอื่นซ่อมไปสิ
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไป กันหน้าหน้ายิงหน้ายิง
ยิงให้หน่อยดิตัวเนี้ย
โอเคโอเค
กระสุนตั้งเยอะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวไปตัวไหนตัวไหน แน่
ยิงหน้ามัน
นอนแล้วผมนอนแล้ว
ไม่มีใครช่วยกูเลยเว้ย
เดี๋ยวว่านอนนอนยัง ถ้านอนผมลงไปช่วย
ตายอย่านอนแล้ว
ผมกันได้ อูเซฟ อีเฟสทีม หลังจากที่ พี เด สองลดราคานะครับผมก็เลยจัดมาเลย ใครที่จะ เข้าหัว นอน นอนถ้ามึง แม็กแม็กจะหมด
เมาเนี่ย
แม็กจะหมดแล้ว
เมาเมานี่หน่อย
กระเป๋าเนี่ย
เออกระเป๋าอยู่ข้างล่างสองสามใบเพียบเลยของไม่เอาไม่หมดเลย
ammo ammo นี่ขนกระเป๋าลงไปแล้ว กระเป๋าลง
อ่ะแค่นี้แหละรีบเอามาเลยเอาเลยมาเอาไม่ไหวแล้ว
All right, that's that taken care of.
กระเป๋าอยู่ในห้องนั้นเอาลงให้ หมดเลย
Did good back there.
เอาลงที่ระเบียง
Take advantage of it now.
วนไป
เร็ว ผมโยนกระเป๋าไปให้เร็ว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 
ขนจะขนลงระบายเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
More units! More guns coming your way, gang!
เฮ้ยนินจานี่หว่าเฮ้ย
ระวังนินจาด้วยนินจาแม่งขูด
ภูมินมาช่วยก่อนมาช่วยก่อนเร็ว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 ดิ
ไหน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  ข้างนอกไงข้างนอกมาข้างนอกเดี๋ยวไปนึงเหนื่อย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 
เชี่ยเอ้ย
กลับไปแล้วไปแล้วกำลังไปช่วย
เอากระเป๋าขึ้นรถเลยไม่ต้องช่วยละ เชี่ยเอ้ย
ขึ้นมาเร็วมาเร็ว แต่กำลังเอาเป๋าขึ้นรถ
ขึ้นไป
ขนเลยขนเลย ข้างในมีหลายใบ
เอาไปแม่งเอาที่เอาได้ก่อนปะ
เร็ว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 ขนขนขนคุ้มกันด้วย
โอ้ยิงอยู่เนี่ย
เอ้ยเพื่อนนายคุ้มกันด้วย
ผมโยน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 ไปมึงฟังมึงกูพูดสิ ผมโยนไปมันจะได้ง่ายๆทอดทอดไปเร็ว
โอเคครับโอเค
เออฟังกูมั่ง
ครับครับ
โยนไป
โยนมาเลยโยนมา
หมดแล้วครับไปเลยขึ้นเอาขึ้นรถไปเลยครับ
หมดแล้วหมดแล้วขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ไอเชี่ยนินจานินจาผ่านหน้าไปเลย
ไปขึ้นรถ ขึ้นรถตรงอีก
Be ready for anything.
เอาขึ้นรถไปสิเร็ว
เร็วขึ้นรถขึ้นรถ
จะบ้ากระเป๋าใครยังไม่ได้เอาขึ้นอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
stealth มันให้ stealth ก่อน quest ยังไม่เสร็จเลย
อ๋อยังไม่เสร็จ แน่นชุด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 นอน มันแค่อะไรอ่ะ
stealth ไง
ขึ้นไปข้างบนต่อไปต่อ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  ยังไม่เสร็จทีขึ้นมาข้างบนต่อ อ๋อลืมตู้เซฟแล้วอ่ะ ลืมตู้เซฟ
เก็บก่อนเก็บ
โอเคเรียบร้อย ไปไปเลยไปเลยเก็บเงินตู้เซฟแล้ว
มันให้ stealth อะไรวะ
มาเลยครับมาเลยเก็บเงินในตู้เซฟแล้ว เอ้ยมันล้อมทางเข้ารถแล้วว่ะ มันล้อมแล้วมันล้อมแล้วระวังด้วยระวังด้วย
stealth อะไรวะ
มี ammo คุย Follow me follow me
ไปด้วย
ขวดด้วยเต็มที่เลยระวังด้วยถ้า มันจะนอนแล้ว
Bleeding out. Medic back. Anyone?
ไปขึ้นรถเลยไปขึ้นรถเลยไปขึ้นรถเลย
จะบ้า quest ไม่เสร็จมันขึ้นรถไม่ได้
เวทเวททำอะไรอะเขาทำอะไร โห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 เฮ้ยโดนช็อต
คุณมินผมรู้แล้ว
ช็อตโดนช็อตรอแล้วรอแล้วโดนจับโดนจับ
มันมันยังเอาของไม่หมด
กูโดนจับอยู่ตรงสมกู
มันยังเอาของไม่หมดมาเอาของกับผมเร็ว
ผมโดนจับอยู่ตอนนี้แม่งโดนทืบ ช่วยกูด้วยช่วยกู